อยากรู้กันหรือเปล่าครับว่า ภายในปี 2020 เนี้ย คนในช่องเราถามอะไรกันบ้าง นี่ไง เตรียมมาให้ละ สวัสดีครับผม Woody ครับยี่ห่าพบกันเช่นเคยนะฮะ ทีแรกว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรช่วงปีใหม่ใช่ไหม ก็ไปสะดุดกับคอนเทนต์นี้ซึ่งผมรวบรวมมาค่อนข้างนานแล้ว ก็จะเป็น Comment of the Year หรือว่าคำถามที่คนถามมาติด top 7 อันดับ จริงๆ อยากทำให้ถึง 10 นะ แต่ว่าเขาถามมากันน้อย ก็เลย เอาแค่ 7 ละกัน โดยเมื่อกี้คนก็น่าจะเห็นแล้วนะว่ามี Woody ตัวปลอมมาเป็นคนถามนะฮะ ก็ น่าจะโอเคอยู่ เพราะจริงๆอยากจะบอกว่าผมเองก็ไม่อยากทำงานคนเดียวนะเลยเสกตัวปลอมขึ้นมา1ตัวนะฮะ ก็หวังว่า จะเข้าใจกันนะอ่ะโอเค ไปเข้าสู่คำถามกันดีกว่า โดยให้ Woody ตัวปลอมมาถามครับอ่ะถามมาข้อแรกทำไมบ้านพี่มีม่อนเกิดเยอะจังคำตอบข้อที่1นะครับที่ถามว่าทำไมบ้านพี่มีม่อนเยอะจังใช่ไหมอยากจะบอกว่าที่ม่อนบ้านผมเยอะเนี่ยจริงๆผมอยากจะบอกว่ามันเป็นทฤษฎีที่ผมเรียกว่าอาจจะพิสูจน์ได้ไม่ถึง 100% นะแต่เรียกว่าผมเก็บสถิติมาว่าวิธีเนี้ยทำให้ม่อนบ้านผมเกิดเยอะก็คือขั้นตอนแรกนะครับคือผมมี ID ที่ผมเล่นอยู่ประจำเนี่ยจะมีประมาณ 4-5 ID 6 ID ประมาณนี้ซึ่งผมจะเปิดเล่นทุกวันนะฮะก็จะเป็นการเปิดน้ำหอมบ้างจับม่อนบ้างสลับ ID มาลงยิมบ้างอะไรก็แล้วแต่นะฮะมันทำให้เหมือนว่า Niantic รู้ว่าเฮ้ยแถวนี้มีคนเล่นเยอะเว้ยเราไปเพิ่มม่อนให้ดีกว่าอะไรประมาณนี้ทฤษฎีเนี้ยที่ผมลองทำมานะครับก็ไปสอดคล้องกับคนใน Discord นะครับซึ่งผมก็เก็บสถิติมาคนใน Discord ที่ผมไปนั่งคุยกันเนี่ยเขาก็บอกว่า อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าเขาเปิดเล่นทุกวันเหมือนกันตอนแรกเขาก็ไม่มีเหมือนผมสุดท้ายมันก็พอจะมีขึ้นมาบ้างแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมจะสรุปว่าข้อที่1เนี่ยคือถ้าเพื่อนๆเปิดเล่นเกมทุกวันนะครับโดยการเปิดเข้ามาเปิด incense เล่นเป็นเดือนๆทุกวันทุกวันเงี้ยก็อาจจะเป็นจุดเกิดม่อนได้นะครับในอนาคตนะฮะถ้าใครลองทำแล้วคิดว่ามันใช้ได้ผลจริงก็สามารถ Comment บอกได้นะฮะไปข้อต่อไปข้อที่2พี่เอามิวทูมาจากไหนพี่เอามิวทูมาจากไหนใช่ไหมที่ถามไปเมื่อกี้มิวทูเนี่ยมีวิธีได้หลายวิธีมากนะครับก็ตอนนี้นะนะครับมีวิธีได้คือต้องทำ quest นะฮะทำ quest The Inter Egg String Development นะฮะเป็น quest Shadow Mewtwo นั่นเองนะครับพอทำจบแล้วจะได้ Shadow Mewtwo มา1ตัวแบบสุ่ม IV นะไอ้ quest ที่มันให้เราตีกอนล็อกเก็ตเยอะๆนั่นแหละ quest นั่นแหละก็ไปลองทำได้อีกวิธีหนึ่งก็คือ 20 กุมภาพันธ์ที่จะถึงเนี่ยเดี๋ยวจะมีมิวทูมานะครับขึ้นมาเป็น raid ก็นั่นคืออีกวิธีหนึ่งที่เพื่อนๆสามารถหามิวทูได้นะครับนอกจากการทำ quest แก๊งล็อกเก็ตนั่นเองนะครับไปข้อต่อไปข้อที่3กล่องดำหาจากไหนกล่องดำเอามาจากไหนอยากจะบอกว่ากล่องดำมีวิธีได้2วิธีนะครับก็คือ trade จากโปเกมอนโกใส่โปเกมอนโฮมอย่างที่2คือ trade จากโปเกมอนโกใส่ Nintendo Switch โปเกมอน Let's Go Pikachu and Eevee นะครับวิธีก็ผมทำคลิปไปแล้ว2คลิปนะฮะก็ไปกดตัว i ดูได้ครับผมทำมาให้ละก็เดี๋ยวจะขึ้นตัว i ให้ฝั่งไหนสักฝั่งหนึ่งก็ย้อนไปดูเอา2คลิป นะครับไปข้อต่อไปข้อที่ 4 พี่เปย์ให้กับโปเกมอนโกเนี่ยกี่บาทแล้วผมเปย์กับโปเกมอนโกไปแล้วกี่บาทนะฮะถามมาเยอะพอสมควรนะคำถามนี้ค่อนข้างฮิตนะฮะซึ่งผมก็จะตอบไว้ตรงนี้เลยว่าไม่รู้แต่เยอะมากนะฮะผมไม่ได้นับอ่ะ insert เนี้ยนับไปนับเอาดูแล้วกันฮะ insert มา ไปข้อต่อไปข้อ 5 พี่ขอเสายังไงขอเสา Pokestop ยังไงใช่ไหมต้องเลเวล38 ก่อนอย่างแรกนะฮะแล้วก็ขอแล้วก็รออนุมัตินะครับถ้าอนุมัติผ่านก็จะได้เสานะฮะแล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งคือต้องเป็นสปอนเซอร์ของ Niantic นะครับสปอนเซอร์ Niantic คืออะไรนะฮะสำหรับใครมีร้านค้าเป็นของตัวเองแล้วก็อยากสปอนเซอร์ให้ Niantic นะครับก็จะเป็นให้เราสปอนเซอร์การที่จะเอาเสาไปปักเป็นสปอนเซอร์ได้เนี่ยต้องยื่นคำขอไปกับทาง Niantic นะฮะ Pokestop Sponsorship ถ้าอยากเป็นสปอนเซอร์ก็ไปลองหาข้อมูลดูได้นะฮะไปข้อต่อไปข้อ 6 วิธีขอยิมเนี่ยจะขอด้วยวิธีไหนได้ขอยิมยังไงก็จะเป็นขอเสาแบบ advance ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะฮะก็จริงๆผมทำคลิปไว้แล้วล่ะว่าจะขอยิมยังไงแต่ก็อาจจะยังไม่ละเอียดพอถูกไหมคลิปนี้จะมาบอกเลยว่าสำหรับคนที่อยากจะขอยิมนะครับอย่างแรกนะครับต้องขอเสา Pokestop ให้ผ่านก่อนอย่างน้อย2เสาใน S2 Cell เลเวล14นะครับก็ S2 Cell คืออะไรย้อนกลับไปดูคลิปเอานะฮะก็ผมไม่ขออธิบายตรงนี้ยาวมากนะฮะเสาเก่าหรือเสาที่มีการอัพโหวตมากที่สุดจะได้กลายเป็นยิมครับผมไปข้อต่อไปข้อ 7พี่รู้จัก Smart Monkey หรือเปล่าข้อสุดท้ายนะครับพี่รู้จักพี่ Smart Monkey ไหมนะฮะผมรู้จักครับผมแล้วผมก็เคยขอยื่น collab ไปแล้วด้วยนะฮะสิ่งที่ผมได้คำตอบกลับมาคือดังนี้ครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะอยากให้ผมไป collab กับ Smart Monkey นะครับแชร์คลิปนี้ไปถึง Smart Monkey นะครับผมแล้วบอกเขาด้วยว่าลืม Woody D Sheriff หรือเปล่าคุณลืมผมได้ไงครับผมนานมากแล้วน่าจะเป็นปีแล้วที่ผมขอ collab ไปเขาตอบมาดังกล่าวนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ไป collab กับเขาหรือเปล่านะฮะไม่ได้ซีเรียสนะฮะก็แชร์ลองแชร์ไปดูฮะเผื่อเขาอยากให้ผมไป collab ก็น่าจะได้เจอนะฮะ อย่าลืมแชร์นะเป็นไงบ้างครับสำหรับคำถามทั้งหมด7คำถามที่ทุกคนถามเข้ามานะฮะก็หวังว่าคำถามทั้งหมดเนี่ยที่ถามมาทั้งหมด7คำถามเนี่ยน่าจะตอบได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็น่าจะเคลียร์ทั้งหมดด้วยนะครับสำหรับใครที่สงสัยเรื่องอะไรอีกถามมาได้นะฮะแต่ว่าผมไม่ขอตอบคำถามเดิมนะครับคำถามนี้ก็เคลียร์ไปแล้วปล่อยให้มันจบอยู่ในคลิปนี้นะฮะแล้วก็สำหรับใครที่อยากถามก็ถามเข้ามาในนี้ได้นะฮะหวังว่าปี 2021 ผมจะเจอคำถามใหม่นะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะสำหรับคำถาม top 7นะฮะจริงๆอยากทำ10แหละแต่ว่าคัดมาได้แค่7นั่นแหละก็ให้ Woody ตัวปลอมเป็นคนคัดมานะฮะก็ขอบคุณ Woody ตัวปลอมด้วยนะฮะที่เขาอุตส่าห์มาคัดคำถามให้นะฮะแล้วก็เจอกันในคลิปหน้าปี 2021 นะครับก็ขอบคุณทุกท่านแล้วก็ Happy New Year ด้วยนะฮะแล้วเจอกันในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามชมนะฮะบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ และอยากรู้หรือเปล่าครับว่าคอมเมนต์อะไรที่ทุกคนคอมเมนต์เยอะมากที่สุดภายในปี 2020 ครับผม ยินดีด้วยสำหรับคนตอบถูกนะฮะก็นั่นแหละครับมันคือเมนแรกฮะ